พวกคุณยังอยู่ในบททดสอบออดิชั่นใน The Face Thailand Season ห้า
สวัสดีน้องๆผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับ เมื่อวานเราได้มีโอกาสเจอกันแล้วในรอบรันเวย์นะครับ แล้วก็พวกเราได้ทำการตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้ว แต่เราได้กลับบ้านไปแล้วแล้วก็ทบทวนใหม่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจครับ อยากจะขอเรียกฟังก์ชันนี้ว่าเป็น final decision กันแล้วกัน คือการขอคัดเลือกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
Final decision ตัดคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ออกเลย และคนที่น่าจะมีโอกาสมากกว่านี้ให้เข้ามา
ตกใจหน้าชา มือชา นี่มันเราอยู่ในเกมอีกแล้วเหรอ
เชิญชื่อที่ผมเรียกด้านหน้าเลยครับ คนแรกครับ แป้งหอม
เราแบบตอนนี้มันมันงงๆอ่ะมันมันทำอะไรไม่ถูก
อ้อม นิว ครีม
ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมาถึงครีม อะไรวะเนี่ย
เอิร์ก คริสตี้
ตอนที่เขาประกาศชื่อหนูออกมาแบบอึ้งอ่ะพี่ก็คืออึ้งแบบเฮ้ยอ้าวเราเหรอ
และคนสุดท้าย ไอซ์ อิทธิกร พวกคุณทั้งเจ็ดคนครับ คุณจะได้โอกาสกลับเข้าไปในรอบออดิชั่นต่อไปครับ เชิญครับ
คนที่ถูกเรียกออกไป ก็อยู่ข้างหน้าหนูคนนึง เยื้องหนูคนนึง ข้างๆหนูคนนึง บริเวณหนูอะออกไปหมดเลย แล้วมีหนูอะยืน อยู่ตรงนั้นคนเดียว แบบคนเดียวอะแล้วกล้องก็อยู่ข้างหน้าแล้วคือ เหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยกจริงๆ
ส่วนรายชื่อต่อไปครับ ออกมาอยู่ด้านหน้าเช่นกันครับ ปอม
เออแบบจู่ๆก็เรียกชื่อออกมา เกมมัน complex มันซับซ้อนมากอะปอม
คนต่อไปครับ ตังตัง ปั้น เจเล่ กะทิ
ตอนนั้นสิ่งที่ผมคิดคือ ผมรู้แน่ๆแล้วว่าคนที่โดนน่ะโดนออกแน่นอน
มด นาตาเลีย
แต่ผมก็พยายามคิดว่า
อเล็กซ์
เฮ้ยมันต้องไม่มีเราดิวะอะไรเงี้ยแล้วพอมันไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆมันก็มี
ไมเคิล
ก็รู้ทรงผมรู้เฟืองเลยว่ายังไงผมโดนออกแน่นอนอ่ะ
วาว่า เพชร และคนสุดท้าย ซามิน่า พวกคุณทั้งหมดครับ เสียใจด้วยครับ พวกคุณไม่ใช่ The Face ครับ เชิญทั้งหมดครับ
อะไรคือการสลับตัวแล้วออกมาคือแล้วคนที่เขาเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงเฮ้ยรายการเล่นกับความรู้สึกเราเหรอแบบทำไรอ่ะ
คือเขาไม่เลือกเพราะเราบอกแล้วว่ามีที่จำกัดเราเข้าใจเราเก็ตตรงนั้นแต่คนที่ทำไม่ดีกว่าเราในเมื่อวานล่วงไปแล้วแล้วกลับเข้ามามันหมายความว่าอะไรอ่ะ ปรบมือดีใจเอ้ย อยู่เข้านะอยู่ผ่านนะอยู่กลับเข้าสู่เหตุการณ์แล้วคนที่เหลือคืออะไร คุณไม่ใช่ The Face แล้วเมื่อวานให้ผ่านทำไมอ่ะ
คำว่าคุณไม่ใช่ The Face คือมันยังก้องอยู่ในหัวหนูแล้วหนูก็เสียใจเมื่อวานพอมาวันนี้เหมือนให้ความหวังอีกรอบกลับมาให้หนูมายืนแบบ ยืน ยินดีด้วยนะเพื่อนแบบเอ้ยเย่อย่างเงี้ยเหรอคือให้หนูมาทำอะไรเออให้หนูมาเป็นตัวประกอบเหรอ หนูเป็นเมนนะ ไม่ใช่ตัวประกอบ